สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านตรงไปตรงไปนะครับเรียกสั้นๆว่าตรงไปนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับจังหวะนี้ปูสามเบี้ยกินตัดเข้ามาแล้วนะครับ เอามากินขึ้นไปนะครับ จังหวะต่อไปทิ่มริมนะครับ ทิ่มริมไปก่อน ทิ่มใส่ม้าก็ถอยหลังครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็เป็นม้าเทียมขุนพลเดี่ยวนะครับ เม็ดขึ้นมาเหรอ แทงขึ้นไป เสริมโคนขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้ดันเบี้ยขึ้นมาก็กินครับ เอานอกกินในนะครับ ตามหลักของ นอกในชายานะครับ เสริมโคนขึ้นไป ครับ ไปต้าน อรองรับนะครับ โคนกับเบี้ยนะครับ ของสีขาวแล้วก็เปิด ช่องให้เรือนะครับ สามารถมา กดดันนะครับนะทั้งกดทั้งดันนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับอ่าเป็นวันจันทร์นะครับ ก็ มาทำคลิปนะครับ ยามว่างนะครับทำให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทุกคนครับได้รับรับชมรับฟังนะครับ เพื่อสร้างความบันเทิงนะครับ จังหวะนี้สีขาวนะครับ ท่านตรงไปนะครับ ต่อโคนก็กินครับกิน เอาโยกม้าออกไปครับ ตอนนี้อยู่ตากดอยู่นะครับ สีดำนะครับ ท่านตรงไปไม่สนนะครับ ตรงไปไม่สนใช่ไหมก็เอาเรือมาก็ดันเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไป นะครับ จะหลบไหมขุนจะหลบไหมครับ ผมว่าก็น่าจะหลบนะครับโอ้โหไม่หลบนะครับ ไม่หลบก็ใช้ม้ากินขึ้นไปครับนะครับ ใช้โคนไปคนก็ไปต่อ ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ใช้ม้าดีกว่านะครับเผื่อเปิดลูก ลูกคาดนะครับ จังหวะนี้ก็สีขาวก็โยกม้าขึ้นมาโอ้โหมีตำแหน่งลูกคาดนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับตำแหน่งลูกคาด เผลอไผ เฉยไฉ โดน เอาง่ายๆนะครับ ขยับก่อนนะครับ มันรู้สึกว่าพาเสียวนะครับพาเสียว พาเสียวนะครับ ไม่ใช่พาเพลินนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยขุนไปก่อนครับนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ใช้หลักสูตรเดียวกันครับ จะทำลายเบี้ยในนะครับ ไม่สนครับกินเข้าไปเลยครับ ไม่สนใจนอกในแล้วครับ ตอนนี้ก็ ช่วงหน้าขุนเราปลอดภัยก็โอเคครับ ดันเบี้ยขึ้นไปอีกดีไหมนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้จะเอาเรือมากดหรือเปล่า กดม้าหายนะครับ ม้าหาย ท่านตรงไปใช้เวลามากกว่าไก่เก้าฟ้าแล้วนะครับ ก็ท่านนี้เป็นคนที่เล่นดีนะครับเล่นดีมากเดินดีมากก็แต้ม สู้กันถึงพริกถึงขิงนะครับก็ซ้อมกันมานะครับ อาอาจจะไม่รู้จักกันนะครับเมื่อก่อนไก่เก้าฟ้าใช้ใช้ชื่อ ไอ ดี ว่า ชนลดานะครับอ่าชนลดา แจ่มจันทร์นะครับ ก็เรตติ้งตอนนั้นก็อยู่ที่ สองพัน แล้วครับ สองพัน สองพัน แล้วหาคู่ชกยากนะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเอาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็พอนะครับก็จะมีคู่ชก เล่นกับเราเยอะๆนะครับ ถ้าแต้มสูงๆคู่ต่อสู้จับคู่มาแล้วก็จะปฏิเสธไม่เล่น กับเรานะครับ เสริมขนขึ้นไปครับขุนขึ้นไปผูกโคนนะครับ support โคนไว้ก่อน นะครับ เรามาดูตัวหมากกันนะครับก็ เบี้ยเท่ากันครับเม็ดเท่ากันโคนเท่ากันม้าเท่ากันแต่ตำแหน่งเบี้ยนะครับตำแหน่งนี้ก็ทิ่มใส่โคนครับนะครับ ถ้าโคนดันขึ้นมาเราจะเอามากินนะครับ ม้าด้านขวานะครับ ทางด้านปีกขวาของเราเนี่ยม้าขาวก็จะขาดคู่ต่อสู้ท่านนี้รู้ทันครับ ท่านตรงไปไม่ธรรมดาครับ ดันเบี้ยขึ้นไปอีกไหม ดันใส่เม็ดต่อยเม็ด เม็ดจะกินกับเราเรากินลุกลุกม้าขาดนะครับ เม็ดจำจำเป็นต้องถอยนะครับ คิดว่าถอยมากกว่า นะครับ ท่านตรงไปจะทำยังไงครับ จะไปต่อหรือว่าจะถอยครับนะครับ ตำแหน่งหมากของไก่เก้าฟ้าในตำแหน่งนี้ก็คือตัวหมากเท่ากันก็จริงแต่ว่าตำแหน่งเราเราได้เบี้ยนะครับได้เบี้ยที่สวยงามนะครับ คู่ต่อสู้ไม่เอากับเรานะครับ เลือกที่จะถอยเม็ดลงไป จังหวะต่อไป จะ โยกม้าขึ้นไปครับโยกม้าเอาม้าตัวลากไปใช้งานบ้างนะครับ ม้าที่อยู่ตำแหน่งม้าซ้ายทีแรกนะครับ หมุนครับม้าหมุนครับหมุนซ้ายหมุนขวาตอนนี้ครับ หมุนจนเวียนหัวนะครับ ก็ ฝากนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไก่เก้าฟ้าแล้วนะครับก็ ขอให้ยกนิ้วโป้งมาหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็กด subscribe นะครับกด ไลค์ให้กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตำแหน่งนี้ก็รุกไปหนึ่งทีครับคู่ต่อสู้ตัดอ๋อมีตำแหน่งรุกคาดนะครับ แต่เราเอาขุนไปติดกินม้าคืนได้นะครับตำแหน่งนี้ก็กินครับนะครับ กินเข้าไปนะครับ โดนรุกหนึ่งทีอ่ะ ติดม้าครับติดม้า ติดม้าทั้งสองเลยนะครับติดม้าในหมากรุกไทยนะครับ ตำรวจไม่จับนะครับมา ไม่ต้องไปบำบัดด้วยนะครับกินครับ ม้าเขากินเบี้ยเขาได้เปรียบนะครับก็ เอาความไวเข้าไปก่อนนะครับ เสริมโคน มีม้ามีโคนเอาโคนก่อนดีกว่าครับ ถ้าโคนไปยืนอยู่ที่ หน้าขุนได้นะครับก็ จะมีภาษีสูงนะครับนะครับ พยายามยึดตำแหน่งนะครับ คู่ต่อสู้เป็นต่อเรานะครับมีเบี้ยมากกว่าเราแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็ ไม่อยากที่จะต่อเรือนะครับไม่ต่อไม่เป็นไรครับ นะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าอ้าวโดนตัดโคนซะงั้นน่ะ เสียดายจังนะครับ โคนอยู่ในที่ที่ตำแหน่งที่สวยงามนะครับตำแหน่งนี้เดี๋ยวเราจะลุก ใส่โคนหลบไปแล้วครับ เราเขาคิดไวกว่าเรานะครับ จังหวะนี้เดินเรือไม่ดีนะครับเม็ดข้างหลังขาดนะครับ โดนรุก หลบขุนเม็ดขาดอ่ะโยกเม็ดไปก่อนโยกเม็ดไปก่อน รีบหนีไปให้ไวนะครับนะครับ ตัวน้อยกว่าแล้วนะครับตัวน้อยกว่าแต่ว่าเป็นม้าสู้โคนเบี้ยนะครับ เข้าไปตำแหน่งเราดีกว่านะครับ ขุนยังอยู่ในวงล้อมครับกับทหารเอกคู่ใจทั้งสองนะครับทั้งโคนทั้งเม็ดนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็พยายามที่จะกดดันครับ จังหวะนี้เอาเรือมากันก็โยกม้าขึ้นไป ริมกระดานนะครับ ไป อยู่ในตำแหน่งม้าหยดน้ำตานะครับ ม้าปีนกำแพงนะครับเอาเม็ดมาแลกอ่ะกินครับ เอาเม็ดปักเข้าไปนะครับไล่เรือ เรือหลบหลบหลบ อ่าตำแหน่งนี้ขึ้นขุนนะครับไป support หน้าเม็ดนะครับ ขึ้นขุนไป ขึ้นขุนไปก็ดีครับเดี๋ยวก็เอาม้ามาอยู่ในตำแหน่งขุน ที่เดินออกมาครับนะครับจะถอยม้ามายืนหลังเม็ดครับ อนาคตเราก็ อ่าถอยม้ามาครับ นะครับ เพราะเม็ดเราเดินไปนะไปไปล็อกขุนไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับเราต้องใช้ม้าช่วยซับ support นะครับ ขึ้นไปครับ เอาม้าไปยืน support เอาเม็ดขึ้นไปอยู่หน้าขุนนะครับเอาเรือไปรุกนะครับหาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พยายามทำทำให้ให้หมากของ คู่ต่อสู้เนี่ยเตี้ยลงให้ได้นะครับ เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับโอ้โหไม่ เอาโคนมาแลกกับเม็ดตัวเก่งเราเลยนะครับก็กินครับกิน นะครับ เป็นไฟบังคับครับขยับขุนไปนะครับ แล้วก็ยกม้าขึ้นไปนะครับ เรือก็จะไปไหนก็ช่างนะครับยกม้าไปจับจับเบี้ยนะครับจับเบี้ยข้างกระดานนะครับ ต่อสู้ก็เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับขึ้นไปจับครับไก่ก้าวฟ้าก็เหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะครับ ก็แข่งกับเวลานะครับตำแหน่งเราได้เปรียบนะครับ นะครับ จังหวะต่อไปเอาม้ารุกนะครับ รุกก็กลับมาไล่เรือแล้วก็หงายเบี้ยนะครับ เราจะบังคับขุนนะครับอ่า เรือไปไหนเอ่ยนะครับเรือน่าจะยืดนะครับยืด ยืดก็จะมีตำแหน่งลูกคาดนะครับก็ เอาเบี้ยไปนะครับ ถ้าลุกถ้าขุนหนีไปทางซ้ายก็จะโดนลูกคาดถ้าขึ้นมาข้างบนก็เอาเรือลุกอีกหนึ่งทีนะครับเอาเบี้ยหงายกลับมานะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้นะครับเอาเบี้ยหงายกลับมานะครับ ขุนจุตาแล้วแล้วขุนลงไปเอาม้าไปรุกไปคล้องนะครับแล้วก็เรือลอดคอม้าจนครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ